สวัสดีครับ ผมโชจิจากช่อง Happy Shoji Channel ก็วันนี้ผมจะมาจัด4อันดับ สิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยเจ็บที่สุด ก็มาดูกันเลย อันดับที่ 4 คือ แม็ก แทง นิ้ว ก็คือแม็กแทงนิ้วเนี่ยคือว่า ผมเนี่ย กำลังใช้แม็กอยู่นะครับ แล้วผมก็ไปเผลอลั่นเหมือนปืนเลยแหละ โดนเลยครับ ก็เลยแต่ผมก็แกะออกแล้วก็แม่ก็รักษานะ ส่วนอันดับที่3นั่นก็คือ ไม้จิ้มฟัน แทงเท้า ก็ ไม้จิ้มฟันแทงเท้าเนี่ยตอนที่ผมดูทีวีอยู่เนี่ยผมเผลอไป แทง โดนแทงอ่ะ ไม้จิ้มฟันนะครับ ก็เจ็บมากมากมากๆเหมือนที่ผมจะ วางทิ้งเอาไว้นะครับบนพรม โอเคก็อันดับที่2ก็คือ เล็บ ฉีกอย่างเลือด นี่ครับ นี่คือสภาพ เป็นเมื่อวันก่อนน่ะ เห็นไหมครับ น่าจะเห็นนะ ก็อันดับที่1นั่นก็คือ ใครทายออกบ้าง เป็นแบบรุนแรงที่สุดเลยนั่นก็คือขี่จักรยานล้มเลยครับ และไม่ได้ล้มธรรมดานะเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ ชุดป้องกันอะไรเลย หัวเกือบแตก ก็ต้องไปเย็บแผล ถึงจะหายอ่ะแล้วก็ตอนนั้นก็จะไปเที่ยวสิงคโปร์ด้วยนะครับ ก็ตอนนั้นก็ แผลแรงมาก
ยังมีแผลอยู่ไหมคะ ยังมีรอยแผลอยู่ไหม
ๆน่าจะยังมีรอยอยู่นะ ก็แค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
เย้
ผมลืมบอกไปนะครับว่าพรุ่งนี้ผมจะทำทัวร์นาเมนต์นะครับ ก็เป็นการวิ่งไล่จับตำรวจกับตำรวจกับโจร ซึ่งไปฟังกฎกติกากันเลยพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย